ครับคู่เอกที่แฟนมวยรอคอยมาแล้วครับ ติดตามกันครับว่าใครคือ ที่หนึ่งครับสำหรับวันนี้แม่จากที่เขาเป็นมวยเข่าครับเขาปรับสไตล์มาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ อาดันล้มอีกทีหนึ่งทันหรือเปล่าครับเจ้าเสือใหญ่ครับเอาละครับเริ่ม ออกหมัดแล้วครับ แม่ก้องศึกเองก็ถือว่ารัดกุมนะครับวันนี้ โยกครับดูฮะจังหวะสเต็ปการโยกแล้วต่อยหมัดของเจ้าเสือใหญ่ครับ
ต่อยน่ากลัวเลยนะครับต่อยซ้ายมาแล้วก็ขวาล้วงลำตัววงครับ
กล้าโชว์นะครับ จังหวะนี้แม่จังหวะหมัดเวียงกลับหลังของเจ้าเสือใหญ่ครับเตะซ้ายครับ
เป็น เป็นลูกตั้งใจให้เห็นว่าเขามีพัฒนาการและก็ฝึกฝนอาวุธอย่างอื่นมาเสริม
อืมอ่ะจังหวะขยับเตะซ้ายครับก้องศึกก็ไม่ถอยมากนะครับพุท
เตะซ้ายมาครับก้องศึก หมัดซ้ายของเจ้าเสือใหญ่ครับ ยับขวายับขวากระแทกโอ้ยหมัดซ้ายไม่ถึงครับ
ลุยต่อครับเตะขวาครับเอาละครับก้องศึกเองก็เริ่มจะขยับเดินเหมือนกันครับตัดลำตัวครับเน้นลำตัวครับเจ้าเสือใหญ่ครับ แหมนี่แหละครับหมัดลักษณะแบบนี้แหละครับที่ต่อยเพชรสุขุมวิท
สองคืนไปครับเอาบวกหมัดครับต่างคนต่างบวกงัดศอกซ้ายหมัดซ้ายไม่ถึงครับก้องศึกครับอัปเปอร์คัตขวาไม่ถึงเหมือนกัน
เอาละครับโอ้โหถึงอาวุธครับยกนี้ซ้ายครับก้องศึกเจ้าใหญ่ต่อยหมัดสับศอกครับโอ้โหดูครับอาวุธมาหลากหลายเลยครับศอกของก้องศึกดูฮะทันกันเหลือเกินครับ นี้ถึงอาวุธจริงๆครับหมัดของก้องศึกศอกครับ
โอ้โห
เอามา
โดนซ้ายเต็มๆนะครับโดนซ้ายเต็มๆครับ เอาละครับ มีหมัดมา
เจ้าเสือใหญ่ขยับขยับ อ่ะอัปเปอร์คัตครับ
เตะซ้ายครับเตะซ้ายไปอีกทีหนึ่งครับ หมัดซ้ายหมัดซ้ายของก้องศึกครับต่อยขวาลำตัวครับเจ้าเสือใหญ่ต่อยขวามาพยายามบวกหมัดซ้ายสูง
หาจังหวะต่อยอามียับครับไอ้ช่วงยาวกว่าครับ ก้องศึก ดูจังหวะนี้ดูจังหวะนี้ใครโดนครับใครโดนครับ
เตะขวานะครับหมัดซ้ายไม่โดนเจอแข้งซ้ายหมัดซ้ายของก้องศึกเอาเตะหลุดครับแทงซ้ายแล้วขาลอยนะครับไหวพริบดีเหลือเกินครับเจ้าเสือใหญ่ครับเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับที่มีอนาคตของทั้งคู่เป็นเดิมพันแหละครับ
เอาละครับ
เอาหมัดมาคืนหมัดครับศอกซ้ายครับ ก้องศึกเตะขวาคืนไปครับหมัดซ้ายหมัดขวา เอาละครับแลกหมัดกันครับ หมัดซ้ายของก้องศึกครับหมัดนี้ไม่ถึงครับแต่ว่า
ครับคู่นี้ ก้องศึกพยายามเดินเหมือนกันครับเจอหมัดของเจ้าเสือใหญ่ครับเอาละครับชุดนี้ชุดนี้ เราได้ชมหรือเปล่าครับหมัดของก้องศึกหมัดของเจ้าเสือใหญ่ครับ อ่ะชุดนี้อัปเปอร์คัตก็ยังไม่โดน
ของเจ้าเสือใหญ่ หมัดหนึ่งสองครับโดนกำปั้นซ้ายครับ หมัดซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหต่อยได้แม่นครับจังหวะนี้ของก้องศึกเกี่ยวได้แม่เจ้าเวียงหมัดไม่โดนเตะขาเจอ
ต่อครับยังไม่หยุดครับยังไม่หยุดครับอ่ะหมัดซ้ายโอ้โหดูครับแม่มันได้ลุ้นได้เสียวตลอดครับหมดยกสุดท้ายครับ
ก้องศึกครับ